ลองตัวมาตรฐานนะฮะ ตัวที่เป็นเหลี่ยม ปกติผมก็เห็นฝรั่งเขาใช้แบบนี้เหมือนกันนะ สวัสดีครับ พบกับ IJustBid Channel กันอีกครั้งนะครับ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่า ไอ้เจ้าตัวรูรูบน workbench ของฝรั่งเขาเนี่ย มันเอาไว้ทำอะไร ผมลองศึกษาค้นคว้ามาสักพักหนึ่งละ เขาเรียกมันว่า Dog hole ครับ ครับ ฟังไม่ผิดครับ เขาเรียกมันว่า Dog hole จริงๆ ไอ้เจ้า Dog hole เนี่ยแหละครับ มันมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแคมป์ที่ช่วยยึดไม้ เพียงแค่ใส่แคมป์ลงไปในรูเท่านั้น ก็สามารถที่จะยึดชิ้นงานลงบนโต๊ะได้อย่างง่ายดาย หรือจะเป็นตัวช่วยที่ยึดชิ้นงานในกรณีที่เราใช้กบใส่ไม้ก็ได้ เมื่อเห็นข้อดีขนาดนี้ผมก็เลยลองสั่งตัวนี้มาครับ เป็นตัว Peg Quick Release สำหรับ Dog Hole มันจะมี 2 ประเภทนะครับ ประเภทแรกก็จะเป็นชิ้นๆ ที่มีรอยบากอยู่ฝั่งเดียวนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นตัวที่มีรั้ว เป็นรั้วอลูมิเนียมติดมาด้วย วิธีใช้งานก็คือเอาไม้นี่แหละครับ วางชิดตรงที่เป็นเหลี่ยมๆเนี่ยนะฮะ เพื่อจะให้ไม้ไม่ขยับเขยื้อนไปไหน เนี่ยฮะ ประมาณนี้ เจ๋งไปเลยครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวที่เป็นรั้วนะฮะ ก็เอารั้วสอดไปก่อน แบบนี้นะฮะ แล้วก็เอาตัวเพกเนี่ยยัดลงไปในรูนะฮะ สองอันเนี้ยยัดลงไปในรู แล้วก็เอาไม้มาชน ตรงนี้ก็จะล็อกไม้ไว้ละ ไม่ให้ไม้กระดุกกระดิกไปไหนเลย ใช้ได้ทั้งบนและล่างเลย อันนี้เจ๋งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาเจาะรูบนโต๊ะดูว่ามันจะ work หรือเปล่า ตำแหน่งจะอยู่ประมาณแถวๆนี้ครับ โอเคครับ ตัว peg ขนาดอยู่ที่ประมาณ 20 มิลนะครับ อันนี้ก็เป็นขนาดมาตรฐานของตัว peg เลย เดี๋ยวเราลองมาเจาะรู แล้วก็เอา peg ใส่ลงไป ขั้นแรกก็คือเราต้องวัดที่ขอบของโต๊ะก่อนนะฮะ ว่าเราจะวางตัว peg ไว้ที่ไหน อันนี้เราจะเริ่มต้นที่ยึด peg แค่ 4 ตัว ก็คือเจาะรูแค่ 4 รูในตรงขอบโต๊ะเท่านั้นนะฮะ เรายังไม่เจาะทั้งโต๊ะ ของฝรั่งเนี่ยเขาจะเจาะทั้งโต๊ะเลย อันนี้เรามาลองดูก่อน แล้วก็วัดอีกด้านหนึ่ง ก็มาวัดตำแหน่งให้ชัวร์ๆว่าจะมาวางไว้ประมาณนี้นะฮะ คร่าวๆประมาณนี้แหละ แล้วก็ใช้เหล็กฉากมาวัดอีกทีเพื่อให้มันได้ฉากมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ไม่อยากให้ตัวเพกนี่มันเอียงๆ ก็ลองวัดดู จากนั้นก็ตีเส้นเลยครับ อันนี้ได้ฉากแน่ๆครับ ลองวัดดูอีกทีเพื่อให้แน่ใจ เสร็จแล้วเราก็ marking เอาไว้ว่าตรงที่จะเจาะ มันอยู่ตรงไหนนะครับ mark ตัว peg เอาไว้ จากนั้นก็จะมาตีเส้นจุดศูนย์กลางอีกทีเพื่อจะเจาะนะฮะ ก็ใช้วิธีการตีกรอบสี่เหลี่ยมแล้วก็ขีดเส้นทะแยงเพื่อ หาจุดศูนย์กลาง โดยของทางฝรั่งอะฮะเขาจะมีตัว template ไว้ให้ดาวน์โหลดด้วย แต่อันนี้ผมทดลองดูก่อนแค่มุม เจาะ dog hole แค่ 4 รูพอ ดูว่ามันจะ work ไหมนะฮะ วัดอีกทีเพื่อความชัวร์ครับ เจาะแล้วมันเอาออกไม่ได้นะครับ ตัวรูตัวนี้ ต้องทำ top ใหม่เท่านั้น ลองมาวัดอีกด้านหนึ่ง ก็ใช้เหล็กฉากเหมือนเดิมนะฮะ ก็ทำวิธีเดิมเลยนะครับ mark จุด ตีเส้น ขีดเส้นศูนย์กลาง แล้วก็เจาะ ดอกที่ใช้เจาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ขนาด 20 มิล นะฮะ อันนี้ดีหน่อยครับ มันใช้กับตัว Impact Driver ตัวนี้ได้ ก็ใส่เหมือนตัวหัว Impact ธรรมดา ก็วัดให้ดีนะครับ แล้วก็กดเลย ระหว่างตอนเจาะนี่ Impact ทำงานตลอดเวลาเลยนะครับ กระแทกปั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 กเจาะลงไป ผมเลยต้องเจาะเจาะหยุดหยุดเจาะเจาะหยุดหยุดไม่อยากให้มันร้อนมาก โต๊ะค่อนข้างหนาอยู่เหมือนกัน อันนี้ก็พยายามเจาะอยู่ ไม่อยากให้มันร้อนมากครับ ก็กดหยุดกดหยุด ก็เจาะแบบนี้ครับไปประมาณ 4 รู นี่ test ก่อนว่ามันจะ work ไหมก็ใช้ 4 รูนี้ก่อนก็เจาะไปเรื่อยๆ ถ้าใครมี Impact Driver ก็เจาะง่ายหน่อยครับ ถ้าใครมีสว่านที่มีโหมดกระแทกก็ใช้ได้นะครับ แต่อันนี้พอดีผมซื้อหัวแบบของ Impact Driver มาก็เอามาลองซะหน่อย ได้ของมาใหม่ 20 มิลก็ลองเจาะดู ก็เนื้อไม้ค่อนข้างแข็ง แต่ก็ยังเจาะได้อยู่นะครับ เสร็จแล้วก็ทำความสะอาดดูดฝุ่นนิดหน่อยฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าใช้งานแล้วมันจะเป็นยังไง เริ่มต้นด้วยตัวที่มีรั้วอลูมิเนียมกันก่อนนะครับ ตัวนี้ น่าจะใช้งานบ่อยที่สุด ก็เดี๋ยวลองเสียบลงไปดู ตัวนี้พวกกันพวกไม้ชิ้นเล็กๆได้อยู่ ล็อกเอาไว้ได้เลย ปกติผมใช้พวกไม้พาเลตมันก็ชิ้นไม่ใหญ่เท่าไหร่ ก็แน่นดีนะครับ เดี๋ยวลองอีกอันหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นแบบ กันด้านข้างและกันด้านล่างด้วย ดรอปลงไป นี่พอดีเลยนะฮะ ก็ลองเอาไม้มา สบายเลยครับ อันนี้จะใช้ตะไบหรือใช้ประกอบหรือยิงตะปูอะไรได้เลยนะฮะ ลองตัวมาตรฐานนะฮะ ตัวที่เป็นเหลี่ยม ปกติผมก็เห็นฝรั่งเขาใช้แบบนี้เหมือนกันนะ มีน้ำหนักเหมือนกัน พวกนี้มันเป็นอลูมิเนียม นี่แน่นเลยครับผม ใช้ได้เลยนะ ถ้าไม้แผ่นเล็กก็แนะนำให้ใช้ตัวที่มีรั้วอลูมิเนียมนะฮะ แน่นเลยครับ ถ้าใคร top บางก็น่าจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ ถ้าเป็นใครมีโต๊ะ top หนาๆก็น่าจะใช้ได้ดี นี่สำหรับไม้แผ่นเล็กๆก็ใช้ตรงนี้ได้ ผมว่าใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยจะลองเจาะโต๊ะ ทั้งหมดดูว่ามัน work ไหม ตอนนี้ลองใช้แค่นี้ไปก่อน ผมเห็นของฝรั่งนี่รูทั่วโต๊ะเลยฮะ เห็นเขาใช้แล้วก็สะดวกดี ของผมน่าจะใช้ไม่กี่รู เป็นไงบ้างครับสำหรับตัว Dog Hole ตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ IJustBid Channel ของเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ